สนับสนุนโดย True เคียงคู่สู้โควิด ให้คนไทยชนะไปด้วยกันกับ True ห้า จี และบริการที่ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์
ตูนก้อยพร้อมนาย ณภัทรยกแพ็คตรวจโควิดหลังร่วมงานเดียวกันกับคนติดโควิด
โก๊ะตี๋ไม่อยากเสี่ยงประกาศเลื่อนงานแต่งแล้ว
เซฮูเด็กโซแท็กทีมร่วมแสดงในซีรีส์ใหม่ของจางกียงและซงเฮเคียว
The Storyteller ผลงานหนังสือเล่มใหม่ของ Dave Grohl จะวางจำหน่ายวันที่ ห้า ตุลาคมนี้
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ได้เวลาเบรกข่าวบันเทิงช่วงนี้อยู่กับกฤษและพระแพรนะครับ
ใช่แล้วนะคะ ไม่พูดถึงไม่ได้จริงๆสำหรับประเด็นเรื่องของโควิด สิบเก้า
อืม ครับ
ต้องบอกว่าตอนนี้กลับมารุนแรงมากขึ้นอีกแล้วนะคะ ก็มีเหล่าคนบันเทิงที่ได้รับเชื้อกันไปเยอะแยะมากมาย ก็เลยทำให้งานหรือว่ากิจกรรมรื่นเริงต่างๆเนี่ยต้องโดนเลื่อนออกไปก่อน เช่นเดียวกันกับงานแต่งงานของคุณโก๊ะตี๋นะคะ ที่ตอนแรกเนี่ยตั้งใจจะจัดภายในปีนี้ ล่าสุดเห็นบอกว่าตัดสินใจเลื่อนแล้วค่ะหลังจากออกมาประกาศนะคะว่าเตรียมเข้าประตูวิวาห์ช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ล่าสุดค่ะคุณโก๊ะตี๋ อารามบอยก็ได้ออกมาแจ้งข่าวว่าจำเป็นต้องเลื่อนงานแต่งออกไปก่อน เป็นเพราะด้วยสถานการณ์ของโควิด สิบเก้า นั้นระบาดหนัก แต่งครั้งหนึ่งในชีวิตก็อยากจะให้ทุกอย่างนั้นราบรื่น และไม่อยากให้มองว่าเป็นเด็กเลี้ยงแกะเดี๋ยวมาบอกแต่งไม่แต่ง คือแต่งคนเดิมแน่นอน แต่ว่าตอนนี้ยังจัดงานไม่ได้ค่ะ
ซึ่งคุณโกติก็เผยครับว่าตอนนี้มันมาอีกระลอกและคาดว่ารุนแรงกว่าเดิมอยากให้มันคลี่คลายก่อนแล้วค่อยคิดหาหนทางจริงๆพี่ณวัฒน์เนี่ยก็เป็นแม่งานแล้วก็มีการเตรียม organize ไปบ้างแล้วบอกเลยครับว่าไม่กระทบหรือมีปัญหาอะไรก็มีคุยกับแฟนว่าต้องขอเลื่อนไปก่อนถ้าจะแต่งเมื่อไหร่จะบอกอีกครั้งแต่งงานครั้งหนึ่งในชีวิตเนี่ยก็ไม่อยากให้ตะขิดตะขวงใจอยากให้มันราบรื่นฐานะครอบครัวญาติผู้ใหญ่ไม่อยากให้เครียดด้วยสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยค่อนข้างวิตกกังวลว่าถ้าหากมีคนมาติดโควิดที่งานแต่งของโก๊ะตี๋เนี่ยพูดได้คำเดียวว่าบรรลัยแน่นะพร้อมทิ้งท้ายครับว่าตอนนี้ขอเลื่อนไปก่อนถ้าแต่งเมื่อไหร่จะบอกแต่เนิ่นๆเรื่องผูกข้อไม้ข้อมือไม่ซีเรียสเพราะทางผู้ใหญ่เขาก็รักและเมตตาผมฝั่งพ่อแม่ผมก็โอเคครับ
ตอนนี้ก็ต้องบอกว่าหลีกเลี่ยงการรวมตัวของคนหมู่มากกันออกไปก่อนน่าจะดีที่สุดค่ะ
ใช่ก็เลื่อนไปก่อนนะฮะนะครับเรามาที่วงการภาพยนตร์ไทยนะฮะสำหรับการ
อืม
comeback ในวงการภาพยนตร์ในรอบ แปด ปีของผู้กำกับคุณปื๊ดธนิตเลยนะฮะก็ถ้าทราบกันดีก็ฝากผลงานไว้กับบางระจันในอดีตครับ ห่างหายไปนานกว่า แปด ปีครับสำหรับผลงานการกำกับของปื๊ดธนิตครับผู้กำกับภาพยนตร์นักเขียนบทภาพยนตร์มือทองก็ว่าได้ครับที่เคยฝากผลงานสร้างชื่ออย่างบางระจันที่ออกฉายในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ล่าสุดเจ้าตัวก็เผยครับว่าตอนนี้เนี่ยก็มีเตรียมทำภาพยนตร์เรื่องใหม่แนวแอคชั่นซึ่งเป็นภาพยนตร์ที่จะดึงนักแสดงต่างประเทศมาร่วมแสดงแต่ก็แอบมีกังวลอยู่บ้างนะด้วยสถานการณ์โควิดที่ยังไม่คลี่คลายบวกกับนักแสดงที่ต้องบินมาร่วมงานตรงนี้ทำให้ตอนนี้เรื่องการถ่ายทำเนี่ยยังอยู่ในช่วงการปรึกษากันอยู่ครับ
พี่ไม่ได้ทำหนังมา เจ็ดแปด ปีแล้วครับ ตอนนี้อยู่ในช่วงเขียนบทกำลังจะกลับมาครับเราหวังว่าเมื่อเราทำเนี่ยพอมันเสร็จอะโควิดมันจะหายแล้วนะเรากำลังทำหนังในระดับ อินเตอร์อยู่ นิดหนึ่งเราจะนำเข้าดารา ต่างประเทศเข้ามาไม่ว่าจะเป็น ญี่ปุ่นเกาหลีจีนฝรั่งอะไรจะพวกนี้ซึ่งมันก็ story ของเรามันเอื้อนะครับแต่ว่าเราก็ต้องหาวิธีที่ทำยังไงให้ งบประมาณที่เราได้มาเราคุมมันอยู่เพราะว่ามันมีบางฉากที่จำเป็นต้องใช้คนหมู่มากเป็นแอคชั่นครับครับเกี่ยวกับมวยไทยออยู่ในช่วงเตรียมบทครับ ครับแล้วก็มีประชุมทีม พีโพอยู่บ้างนะครับเลือกเพื่อเขาจะต้องมาฝึกซ้อมมวยไทยไม่แน่ใจว่าเขาเข้ามาแล้วเราจะต้องกักตัวหรือเปล่าอะไรยังไงแค่ไหนนะครับอันนี้อยู่ในขั้นตอนของการติดต่ออยู่
ใช่นะครับอย่างที่ได้ตามข่าวกันนะครับมีคนบันเทิงหลายคนเนี่ยตอนนี้ก็ ผลตรวจออกมาก็เป็นบวกนะฮะมีเชื้อโควิด
อืมค่ะ
สิบเก้า นะครับซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราก็มาดูรวบรวมกันนิดนึงว่าช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมานี้มีใครไปตรวจและอาการเป็นอย่างไรกันบ้างครับ จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ครับที่กลับมาแพร่กระจายเป็นวงกว้างส่งผลให้มีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นล่าสุดมีคนบันเทิงติดเชื้อเพิ่มขึ้นอีกครับนั่นก็คือคุณเวย์ ไทเทเนียมซึ่งเจ้าตัวก็ได้ไปตรวจหาเชื้อรอบที่สองผลออกมาเป็นบวกส่วนภรรยาคุณนานาไรบีน่าครับหลังจากทราบผลของสามีเนี่ยก็ได้เดินทางไปตรวจหาเชื้อพร้อมลูกสาวลูกชายทันทีซึ่งตอนนี้ก็กำลังรอผลตรวจอยู่ครับ ด้านหนุ่มแบงค์ ธิตินะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนบันเทิงที่ได้โพสต์นะเมื่อคืนนี้เลยครับก่อนนอนนะไม่ได้นอนกันเลยนะ
อืม
ว่าติดเชื้อโควิด สิบเก้า ครับพร้อมชี้แจงไทม์ไลน์อย่างละเอียดและต้นสังกัดเนี่ยนาดาวบางกอกครับก็มีการโพสต์หนังสือยืนยันว่านักแสดงในสังกัดอย่างแบงค์ ธิติติดเชื้อโควิดและได้แจ้งไปยังผู้สัมผัสใกล้ชิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
ส่วนกรณีที่ดีเจเพชรจ้านะคะติดเชื้อโควิด สิบเก้า ก็ได้มีคนใกล้ชิดนั้นเดินทางไปตรวจแล้วก็ทยอยแจ้งผลตรวจกันเรื่อยๆค่ะอย่างพี่น้องฝาแฝดเนย-แจมนะคะแล้วก็คุณอุ้ม ลักขณารวมไปถึงสาวนิวเคลียร์ หรรษาด้วยก็ยังกำลังรอผลตรวจกันอยู่ สำหรับสองหนุ่มไบร์ท-วินค่ะทางต้นสังกัดก็ได้ออกมาแจ้งผลตรวจแล้วว่าไม่พบเชื้อหลังจากที่ไปร่วมงานหนึ่งนะคะที่มีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า แล้วก็จะกักตัวต่อไปจนครบกำหนดค่ะ ส่วนดารานักแสดงที่ไปร่วมงานสนามฟุตบอลนะคะที่มอบสนามฟุตบอลให้โรงเรียนที่จังหวัดนครศรีธรรมราชอย่างพี่ตูน บอดี้สแลมคุณนาย ณภัทรคุณพุฒ พุฒิชัยรวมไปถึงสาวก้อย รัชวินแล้วก็สาวจุ๋ย วรัทยาก็ต้องกักตัวกันยกทีมเลยเนื่องจากว่ามีผู้ร่วมงานนั้นติดเชื้อโควิด สิบเก้า และทั้งหมดนี้ก็เดินทางไปตรวจหาเชื้อเรียบร้อยค่ะซึ่งผลออกมาว่าไม่พบเชื้อแต่ก็ยังต้องกักตัวเพื่อรอดูอาการกันต่อไป
ด้านบริษัท ไอ แอม นะครับผู้ดูแลไอดอลวง BNK48 ครับก็ได้ร่อนหนังสือประกาศกักตัว หก สมาชิกคือเจนิสโมบายมิวสิกปันเนยและเจนครับหลังจากได้ร่วมประชุมแล้วก็มีหนึ่งในผู้เข้าร่วมประชุมเนี่ยติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะซึ่งทั้ง หก สาวครับก็ได้ไปตรวจหาเชื้อเป็นที่เรียบร้อยผลออกมาไม่พบเชื้อแต่อย่างใดพร้อมประกาศปิดหอพัก BNK48 ชั่วคราวฟากของนักร้องหนุ่มครับอะตอม ชนกันต์นะฮะก็ได้โพสต์แจ้งข่าวครับว่าเจ้าตัวเดินทางไปตรวจหาเชื้อเป็นที่เรียบร้อยหลังทราบข่าวว่างานคอนเสิร์ตสองงานที่เจ้าตัวไปแสดงมีผู้ติดเชื้อมาร่วมงานตอนนี้ก็กำลังรอผลตรวจพร้อมกับแจ้งทีมงานให้ทราบและทยอยตรวจแล้วครับ ทางด้านของคุณกอล์ฟ ฟักกลิ้งฮีโร่นะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนเนี่ยที่ออกมาโพสต์ผลตรวจนะผ่านทาง Instagram นะฮะบอกเลยครับว่าไม่พบเชื้อหลังมีหนึ่งในทีมงานติดเชื้อโควิด สิบเก้า หลังจากนี้เจ้าตัวก็จะกักตัวเพื่อดูแลแล้วก็เพื่อดูอาการต่อไปครับจนครบกำหนดและจะไปตรวจอีกครั้งครับ
และอีกหนึ่งคนนะคะที่ได้ฉายาว่าเป็นเจ้าแม่กักตัวไปแล้วค่ะสำหรับนางเอกสาวแต้ว ณฐพรที่ล่าสุดเจ้าตัวก็ได้ออกมาประกาศกักตัวอีกครั้งหลังโควิดคลัสเตอร์ทองหล่อนั้นกลับมาแพร่ระบาดนะคะโดยครั้งนี้นับเป็นการประกาศการกักตัวครั้งที่สี่หลังจากเจ้าตัวพบว่าใกล้ชิดกับผู้ติดโควิด สิบเก้า เมื่อวันที่ห้าเมษายนที่ผ่านมาค่ะซึ่งบุคคลที่คุณแต้วใกล้ชิดนั้นนะคะติดโควิด สิบเก้า เมื่อวันที่หกเมษายนคุณแต้วก็เลยรีบไปตรวจหาเชื้อทันทีที่โรงพยาบาลค่ะซึ่งผลตรวจในครั้งนี้นะคะยังไม่พบเชื้อแต่ว่าเจ้าตัวก็จะยังคงทำการกักตัวต่อไปตามกำหนดแล้วก็จะตรวจซ้ำอีกครั้งหากย้อนไปก่อนหน้านี้นะคะคุณแต้วเองก็เคยได้เข้ารับการตรวจโควิด สิบเก้า มาแล้วหลายครั้งด้วยกัน
นะโดยครั้งแรกนะที่ตรวจนะคือวันที่ สิบสี่ มีนาคมปี หกสามนะหลังจากที่แต้วได้เจอกับแมทธิวดีนในงานอีเวนต์งานหนึ่งนะครับแล้วก็เข้ารับการตรวจในวันที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ก็ตรวจแล้วไม่พบเชื้อ ครั้งที่สองนะตรวจไปเมื่อวันที่ สิบหก มีนาคม สามนะเมื่อแต้วรู้สึกว่ามีไข้แล้วก็ตรวจแล้วไม่พบเชื้อแต่เป็นไข้แล้วก็มีต่อมทอนซิลอักเสบ ครั้งที่สามครับตรวจไปเมื่อวันที่ เจ็ด มกราคมปี หกสี่ ผู้จัดการส่วนตัวเนี่ยติดโควิดนะทำให้แต้วต้องเข้ารับการตรวจอีกครั้ง ผลก็เป็นลบไม่พบเชื้อ ส่วนครั้งที่สี่ครับน่าจะเป็นครั้งที่ตรวจเยอะที่สุดถึง สี่ รอบ ในระหว่างการกักตัว สิบสี่ วันครับจากกรณีที่แต้วเนี่ยได้เจอกับดีเจมะตูม แล้วก็ทราบนะว่าติดโควิดนะเมื่อวันที่ ยี่สิบ มกราคม และผลตรวจก็เป็นลบ โดยแต้วก็เริ่มตรวจรอบแรกหลังรู้ว่าดีเจมะตูมติดโควิด รอบที่สอง ตอนกักตัวครบ เจ็ด วัน รอบที่สามนะตอนกักตัวครบ สิบเอ็ด วัน และตรวจรอบที่สี่ ในครั้งนี้นะครับ ตอนกักตัวครบ สิบสี่ วัน และผลไม่ผลเป็นลบไม่พบเชื้อทุกรอบครับ
แล้วก็ครั้งล่าสุดนะคะก็คือครั้งที่ห้าค่ะวันที่เจ็ดเมษายนหลังจากที่คุณแต้วได้ใกล้ชิดกับผู้ติดเชื้อและผลตรวจเป็นลบเอ่อเป็นลบนะคะแต่ว่าคุณแต้วก็ยังต้องกักตัวให้ครบสิบสี่วันอีกครั้งและครั้งนี้ก็นับเป็นการเข้าสู่โหมดกักตัวเป็นครั้งที่สี่ของเจ้าตัวด้วยค่ะนับว่าคุณแต้วเนี่ยน่าจะเป็นคนบันเทิงที่เข้ารับการตรวจโควิด สิบเก้า มากที่สุดเลยก็ว่าได้สมกับฉายาเจ้าแม่แห่งวงการกักตัวจริงๆค่ะ
ขอขอบคุณที่ติดตามรายการ Entertainment Day นะครับ ทางช่อง trueinsidehd เรายังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมายครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแหละครับ รวมถึงติดตามสดๆ ก็ได้เหมือนกันที่ Facebook Fan page ของ trueinsidehd และเราก็ยังมีโซเชียลมีเดียอีกหลากหลายช่องทางฮะสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ